สวัสดีค่ะทุกคนเกดไปธุระข้างนอกมานะคะ คือก่อนหน้านี้เกดก็ แอบสั่งที่นอนนะคะ สั่งที่นอนมาให้ลูกนะคะ ที่นอนซีนุชรุ่นกอเรียคลาวนะคะ ที่นอนซีนุชที่นอนในกล่องขนย้ายง่ายด้วยนะคะ กลับมาจากธุระข้างนอกก็พอดีนะคะ ที่นอนมาส่งแล้ว เดี๋ยวเรามาลองแกะกันนะคะ แล้วก็ แอบลูกแกะเพราะว่านางก็อยู่ บ้านคุณยายนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวก็จะเดินมา เดี๋ยวเรามา แกะกันนะคะ เดี๋ยวเอาละค่ะ เดี๋ยวเกดไปขนที่นอนเข้ามาก่อนนะคะ กล่องใหญ่มาก นี่นะคะ
แม่
มาแล้ว <laughs> มาแล้วนะคะเราจะมาแกะพร้อมน้องเลยเราไปแกะกัน นี่นะคะก็คือที่นอนที่ แม่นะคะ ที่เกดสั่งมานะคะ ให้ลูกนะคะ ลูกสาวที่นอนซีนุชนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาแกะกัน อ่ะ
กล่องใหญ่มาก
กล่องใหญ่มากอ่ะนอนลงไป
และก็หนักมากด้วย นอนลงไป
ใช้คัตเตอร์แกะมันจะ
มันจะขาด
โดนที่นอนนะคะ เราก็จะใช้กรรไกรแทนเนาะ
ใช่ มันไกลตัดชับชับชับเลย
ท่านทาน
ว้าวที่นอนใหม่
โอ้ในนี้มีอะไรด้วย นี่มีการ์ดนะคะ
มีอะไร คือการ์ดอะไรอะแม่
คือการ์ดอะไรนะคิด อุ้ย
อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ย
นี่คืออะไร
ไม่
อ๋อ นี่นะคะ ก็จะเป็นวิ
การเอาออก
การที่เราจะเอาออกมาจากกล่องนะคะ
โอเค
โอเค ดึงเลย
นิ่มมาก
ตอนนี้ที่นอนของเราก็ฟูขึ้นมาแล้วนะคะ จากตอนแรกที่อยู่ในกล่องใช่ไหมแบบถูกอัดมาเนาะ มันก็จะแบบเป็นแบนๆใช่ไหมตอนนี้
ตอนนี้มันนุ่ม
นูน นุ่มไหม
นุ่ม
ชอบไหม
ชอบ
<laughs> ที่นอนซีนุชนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นกอเรียคลาวนะคะ นุ่มมากนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ปวดหลังด้วยเนาะ <laughs> ที่นอนตัวนี้นะคะ ก็ใช้ memory foam เนาะ เป็นนวัตกรรมเดียวที่ใช้ที่นาซาเลยนะคะ และตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นแบบ green tea เนาะเป็นชาเขียว มันจะมีกลิ่นชาเขียว
เป็นชาเขียวกิ
เป็น
นชาเขียวคือแบบดีมากทำให้หลับสบาย
แบบ memory foam ผสมชาเขียวนะคะ ไร้กลิ่นอับนะคะ แล้วก็ระบายอากาศได้ดีนะคะ แล้วก็เนี่ย
กินที่นอน
ผ้าดี ใช่ผ้าดี
ชาเขียว
แล้วก็เย็บดีด้วยเนาะ
ชาดีมาก
ระบายอากาศได้ดี
ใช่ นอนกลางคืนแล้วแบบโอ๊ยหลับฝันดีแน่นอน
หลับฝันดีแน่นอนนะคะ ระบายอากาศได้ดีเนาะ แบบว่าไม่ร้อนนะคะผ้าที่เขาใช้นะคะ
ด้วย
ผ้าเนี้ยที่ใช้ก็คือ เนี่ยมันจะเป็นผ้าที่แบบเป็นแบบรูๆเนาะ เราสัมผัสได้เลยว่าระบายอากาศได้ดี
ใช่มันระบายอากาศได้ดีมากนวลนุ่มจะ
ใช่ทำให้แบบไม่ร้อน เนาะ ทำให้ไม่ร้อน แบบน่านอนเลยคืนนี้แบบ
คืนนี้หลับฝันดีค่ะ
คืนนี้เราฝันดีแน่นอนนะคะ
ฝันเห็นเทวดาแน่นอน
ฝันเห็นเทวดา
มาให้พร
มาให้พร
ขนม 18ห่อ
ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่ติดตามช่องของเรานะคะ แล้วก็จะนำสาระดีๆมาฝากทุกคนนะคะ วันนี้ก็ได้ซื้อที่นอนใหม่นะคะ ให้ลูกสาวแล้วนะคะ ก็เซอร์ไพรส์ชอบไหม
ชอบ
ชอบ คืนนี้นอนที่ไหน
นอนที่นี่
นอนที่นี่ นอนที่นอนอันนี้
ใช่
ใช่
แต่ไม่ได้นอนตรงกลางบ้าน นอนในห้อง
<laughs> นอนในห้อง เดี๋ยวเราจะเอาที่นอนนี้เข้าห้องไปนอนในห้องกัน
มันน่าเข้าห้อง
โอเคค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนนะคะ คืนนี้เราหลับฝันดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย